อ้าว สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวสอนตั้งแต่เบสิกไปเลยจะได้เข้าใจ เบื้องต้นก่อนนะชัยภูมิอันหนึ่งที่ป๋าเคยสอนไปแล้วที่บ้านวัวที่เราเรียกว่าลังมังกร นะ อันนี้คือพื้นที่ที่เราเรียกว่าลังมังกร เราจะสังเกตว่าทางที่เราเข้ามาสมมุติถ้าเราเอายืนตรงนี้นะเราหันหน้าไปอย่างนี้อันนี้คือด้านหน้าเราอันนี้คือ มังกรอันนี้คือเสืออันนี้คือด้านหลัง เห็นไหมเรายืนอยู่ตรงนี้เป็นที่ที่สูงสูงกว่าด้านหน้า นะ สูงกว่าด้านหลัง สูงกว่าด้านข้างรวมทั้งข้างนู้นด้วย มันจะเป็นเนินขึ้นมาตรงกลาง นะเดี๋ยวตรงนู้นน่ะมันจะสุดเนินน่ะมันจะมีประมาณแค่นี้เนี่ยถึงรั้วนั่นน่ะ เดี๋ยวข้างหลังนี่ก็จะมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเดินเชื่อมเชื่อมไปได้คือตอนนี้เมื่อก่อนมันถูกจัดสรรเป็นล็อกๆเป็นบ้านนะครับ แถวเนี้ยวิวดีหน่อยมันก็จะพื้นที่กว้างกว่าพื้นที่ในหมู่บ้านข้างล่างที่ท่านอาจารย์ ซื้อเชื่อมกันหลังๆหลังๆเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นวิวดีหน่อยนะครับ ก็จะมองไปเห็นภูเขาด้านหน้านะ อ่ะความความพิเศษของพื้นที่อย่างแรกคือตรงนี้คือ เป็นรังมังกร เป็นบ้านมังกรบินมาสิ้นสุดนะเราดูกันเองได้ ทีนี้เหมือนที่พี่รอนเคยสอนไว้ว่าหน้าบ้านหน้าหน้าบ้านลานหน้าบ้านต้องมีพื้นที่หมิงถางใช่ไหม อ่าหมิงถางอีกแบบหนึ่งซึ่งสามารถมีได้ในกรณีที่บ้านเราเป็นลักษณะพื้นที่ใหญ่ เราจะเห็นว่าข้างหน้านะมันมีแปลงนาที่เป็นแปลงนาธรรมชาติ <coughs> เขาทำนาอยู่จริงๆนะ เนี่ยแล้วที่อาจารย์บอกว่ามาเจอควายนอนก็คือตรงเนี้ย นะแล้วเนี่ยคือล็อกที่เป็นหมิงถางแบบเมืองชัยภูมิเมืองไม่ใช่ชัยภูมิบ้านนะ ที่ป๋าเคยอธิบายไว้ถ้าใครมาสัญจรเขาเรียกว่าฉาง ฉางคือแปลงนาสมมุติเรายืนบนกำแพงเมือง เวลาเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยในเมืองก็คือคนอยู่อาศัยใช่ไหมมีการค้าใช่ไหมแต่รอบๆเมืองทั้งหมดเนี่ยจะเป็นทุ่งนา นะเราจะเห็นเป็นล็อกๆเป็นตารางล็อกๆอันนี้คือทุ่งนาเป็นตัวกักพลัง เป็นฉาง เหมือนตารางผ้าของพระ โบราณอะที่เขาเก็บผ้า ผ้าห่อศพแล้วมาต่อกันพระจีนอะเคยเห็นไหมพระจีนที่จะมีจีวรที่เป็นตารางตารางอะเอออันนั้นเขาเรียกฉางมันเป็นหมิงถางอีกแบบนึง แต่บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ไปอยู่แล้วไปกลับไปแล้วไปหาทุ่งนาแล้วไปสร้างบ้านแล้วก็มองทุ่งนาอย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้สเกลมันเล็กเกินไป นะอันนี้มันจะกลายเป็นตัวกักพลังมันเป็นล็อกๆนะครับอ่ะแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นบึงมันจะเป็นเหมือนกับที่ที่ซับน้ำแล้วมันก็จะมี หน้านาเขาก็จะปลูกข้าวนะครับรวมไปถึงข้างนี้ด้วยเนี่ยแปลงนี้ด้วยเห็นไหม เนี่ยล้อมอ่ะมันก็จะเป็นหญ้าเขียวๆส่วนเนินตรงนู้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นเนินอีกอันหนึ่งเล็กๆนะ แล้วก็มีมีมีที่เราไปจอดรถ นะเราเรียกที่หกสิบสามไร่ แล้วก็ถัดไปก็เป็นกรงยีราฟใช่ไหมถ้ามองตรงไปเราจะเห็นหอเทียนฐาน เห็นไหมอยู่ตรงนี้เห็นไหม อ่าหรือเราไปยืนบนเทียนฐานนะเรามองมาเราจะเห็นบ้านหลังนี้วันนั้นที่ป๋าชี้ให้ดู นะเนี่ยซึ่งแนวเนี้ยเวลาเรามองมองไปแนวเนี้ยมันคือหนึ่งสามห้า สามหนึ่งห้า นะพอมันเป็นหนึ่งสามห้าปุ๊บมันคือทิศอะไรมันคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะอ่าแล้วมันก็จะมีทิศตะวันออกใช่ไหม แล้วก็มีทิศตะวันออกเฉียงเหนือฉะนั้นไอ้ภูเขาลูกเนี้ยถ้าบ้านท่านอาจารย์เนี่ยจากมุมมองบ้านท่านอาจารย์ไอ้นี่คือภูเขา เอ็น อี คือภูเขายุคหมายเลขแปด นะส่วนข้างนู้นนะแต่เราต้องขึ้นไปยืนบนนู้นนะ เราจะมองเห็นภูเขาทิศใต้ อ่าทีนี้ในระหว่างภูเขาแปด แล้วก็เห็นภูเขาเก้า อ่าเราต้องสร้างเหมือนภูเขาจำลองขึ้นมาอีกหนึ่งลูกตรงนี้เพื่อเป็นแกน R เชื่อมระหว่างแปดกับเก้า โดยที่ไอ้แกนเนี้ยถ้าอาจารย์ทำเป็นพีระมิดแล้วในในในกลางพีระมิดเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเอาเหล็กไหลมาฝังไว้ และทำให้พวกเราเดินเดินเดินบนนั้นได้ นะหรืออาจจะเอาไว้อยู่บนยอดตอนนี้เขากำลังดีไซน์ดูว่ามันรับน้ำหนักได้ไหม แต่ว่าข้างในนั้นคือคีย์อันหนึ่งที่จำเป็นต้องมีคือมีเหล็กไหล เพื่อให้มันดึงเอาพลังมารวมกันก่อนแล้วมันค่อยปล่อยพลังเนี้ย หน้าพีระมิดเนี่ยเขาก็จะทำทางลงเนี่ยให้มันเป็นสามหนึ่งห้า ให้มันปล่อยพลังแล้วก็มันก็จะไหลกลับไปที่บ้านภูเขา นึกออกไหมนี่มันคือการเชื่อม ทีนี้มันก็จะมีพิเศษอีกเหมือนกันถ้าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูนะพอเรามองไปตรงนี้ไอ้สามหนึ่งห้าที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นภูเขาโต๊ะ ถ้าเราขึ้นไปดูบนเทียนฐานป๋าเคยอธิบายแล้วภูเขาโต๊ะ นะอ่าอีกหนึ่งความหมายของภูเขาโต๊ะเนี่ยภูเขาฮกคือภูเขาค้างคาวใช่ไหมเป็นเรื่องโชคลาภใช่ไหมไอ้ภูเขาโต๊ะเนี่ยเป็นภูเขาเหวินช่าง คือเหมือนหนังจีนเขาเห็นไหมเวลาเวลาเราไปนั่งงานเลี้ยงมันจะมีโต๊ะวางอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งที่เขาให้วางเครื่องบรรณาการหรือว่าจักรพรรดิอยู่มันจะมีโต๊ะวางอยู่อันหนึ่งแล้วเขาเอาของไปวาง อ่ามันเป็นสัญลักษณ์ของจองหวนแบบหนึ่งเหมือนกันอาจารย์เลยเรียกมันว่าภูเขาโต๊ะเนี่ยเป็นภูเขาเหวินช่างด้วย แล้วมันอยู่ในทิศทางที่เป็น ตะวันออกเฉียงใต้ก็เป็นหมายเลขสี่ อ่ามันก็อยู่ในตำแหน่งของมัน นะแต่ว่ามันต้องขึ้นไปดูบนนู้นนะเดี๋ยวเราจะมองเห็นนะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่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 เป็นพิเศษ ที่ทำเพื่อดึงเอาพลังแปดแล้วก็ พลังเก้าเข้ามารวมกัน แล้วก็เอาถ่ายพลังทั้งหมดเนี่ยให้ไปไว้ที่บ้านภูเขา นะเพราะฉะนั้นในบ้านภูเขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพลังเมื่อกี้เราอธิบายของหนึ่งหกแปดที่มาจากฟ้าแล้วใช่ไหมอ่ะหนึ่งหกแปดที่มาจากดินนะมาจากน้ำประตูเมือง เข้ามาจากทางนู้นทางออกของพลังก็คือเป็นหนึ่งหก อ่าแล้วก็ในเวลาแปดนี่ก็เป็นหนึ่งหกแปดดินแล้วมีหนึ่งหกแปดฟ้าหนึ่งหกแปดดินแล้ว อันนี้ก็เอาพลังแปดกับเก้ามาเชื่อมกันอีกเพื่อให้หนึ่งหกแปดนั่นน่ะมันยิ่งแข็งแรงขึ้นไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลพอมันทำตรงนี้เสร็จปุ๊บไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหนเราเคยทำหลุมตรงไหน มันก็จะได้พลังนี้ไปด้วยกันทั้งหมดเลย แต่มันสามารถเจาะจงได้แต่ไม่รู้นะว่าอาจารย์เขาจะเห็นตอนแรกว่าเขาจะทำเป็นที่พัก แต่ไม่รู้ว่าโปรเจกต์ยังไงนะจะยอมเปลี่ยนให้ไหมนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันแต่ว่าตรงเนี้ยที่เราเห็นล้อมรั้วไว้เนี่ยโซนเนี้ยจะเป็นที่พัก <coughs> เป็นที่พักอีกโซนหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของเดินไปดูกันไปแล้วเดินเดินขึ้นไป เนี่ยหน้าหน้ามันก็จะบิดอย่างนี้นะลงไปตรงบ้านนั้นเห็นไหม <coughs> ถึงแล้วภูเขาเก้าอยู่ตรงไอ้ป้อมแดงๆนั่นน่ะ เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าบ้านภูเขาเนี่ยภูเขามันล้อมหมดเลยเพียงแต่ว่าบางครั้งในมุมนึง เราไม่เห็นแต่ถ้าเรายืนบนนี้เราจะเห็นหมดเลยเห็นไหมภูเขามันจะเชื่อมกันหมดเลย นะแล้วก็อันนี้เป็นแกนกลางหน้ามันก็จะหันไปหนึ่งสามห้า เป็นออกใต้ใช่ไหมฉะนั้นมุมเนี้ยเอียงไปเนี้ยก็จะเป็นภูเขาทิศใต้ ฉะนั้นเปิดเปิดตรงนี้ก็จะมองเห็นภูเขาทิศใต้ ตรงนู้นก็จะเห็นภูเขาลูกใหญ่ในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ แล้ววิ่งมารวมกัน นะ ตรงนี้ก็คือพอรวมกันเนี่ยโครงสร้างมันก็จะเป็นพีระมิดสูงขึ้นไปเหมือนเทียนฐาน จะสังเกตว่าจุดที่มันเอาไว้เอาเอาวางไว้กันในเพจ <coughs> แล้วไปหยบหลบร่มไม่ต้องตากแดดเหมือนผม <coughs> อ่าหลบอยู่ในร่มก็ได้ครับร่มนี้ก็ได้นะข้างหลังก็ได้นะ อ่ะนี่คือการเชื่อมโยงของของพลังนะเพื่อให้พลังสองอันนี้มารวมกันแล้วก็เขาก็จะทำด้านหน้าเนี่ยลงไปเพื่อถ่ายพลังไปที่ลานข้างหน้านู้น แล้วก็ไปที่บ้านภูเขา นะแต่ละล็อกเนี่ยเขายังไม่ได้ขยับขยายเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆปรับสภาพแวดล้อมเราก็จะเห็นใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นลานไป นี่ก็คือการเชื่อมโยงทีนี้เวลาเชื่อมโยงเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเทียนฐานแต่ว่ารูปแบบ มันก็จะไม่เหมือนกันนะต้องอย่าลืมว่าไอ้เนี่ยฮวงจุ้ยแบบนี้เขาเรียกฮวงจุ้ยสเกลใหญ่นะครับ ปกติที่บ้านเราเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีคนที่มีความรู้ทำฮวงจุ้ยสเกลใหญ่แบบนี้ เพราะว่ามันจะต้องผ่านงานระดับสร้างตึกสร้างเมืองใหญ่ๆขึ้นมา แล้วก็ในการดูชัยภูมิทั้งหมดอย่างนี้เวลาถ้าอาจารย์มา survey มาหาพื้นที่แบบนี้ ใช้เวลาหลายปีซึ่งในการมุมมองที่ท่านอาจารย์เลือกแต่ละตำแหน่งเนี้ยมันถูกวางไว้ เป็นผังในหัวท่านอาจารย์ตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเมื่อไหร่ถึงเวลา ควรจะเริ่มทำอะไรก็จะไล่เป็น step ซึ่งบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าบางทีอาจารย์เขามาดูตรงนี้ไว้ก่อนแต่สมัยก่อนตอนที่เรามาสร้างบ้านเสือใหม่ๆเนี่ย ทุกเช้าเมื่อก่อนอาจารย์จะมานอนที่นี่บ่อยตอนยังสุขภาพแข็งแรงนะทุกเช้าเราจะเดินกัน เดินไปถึงบ้านวัว เดินขึ้นมาถึงตรงนี้เดินไปถึงสุดน้ำตรงปีกจักรจันทร์ทั้งหมดเนี้ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเป็นอาณาจักรของท่านอาจารย์เนี่ยนะ อาจารย์เดินสำรวจมาหมดแล้วไม่ได้นั่งรถกอล์ฟเหมือนปัจจุบันนี้นะเมื่อก่อนยังแข็งแรงอยู่เช้าเราก็จะเดินกันจะมีโปรเทคเดินกัน เดินไปเรื่อยๆนะวันนี้ไปเส้นนี้เดินไปดูเนี่ย แล้วก็อาจารย์ก็จะเก็บสภาพแวดล้อมมาแล้วก็เลือกว่าจะใช้ตรงไหนทำอะไรแล้วถึงเวลาก็ค่อยๆเปิด อย่างอ่ะตรงนั้นเป็นชัยภูมิรังมังกรก็ทำบ้านวัวก่อน นะพอทำบ้านวัวเสร็จปุ๊บก็ทำบัลลังก์ทองคำ ถึงเวลาเปิดก็ค่อยเปิดใช้ แต่อย่างแรกคือที่เราทำก่อนคือต้องมีบ้าน center คือบ้านเสือก่อน พอมีบ้านเสือปุ๊บมีเทียนฐานนะ สิ่งหนึ่งที่มันจะมาคู่กันเสมอกับเวลาถ้าอาจารย์เลือกพื้นที่ไหนๆก็คือต้องมีอัญมณีเป็นองค์ประกอบ ถ้าอาจารย์ใช้อัญมณีเนี่ยเหมือนกับแบตเตอรี่ <coughs> เหมือนเรามีแผ่นโซลาร์เซลล์แล้ว เราจะเก็บพลังงานนี้ไว้ใช้เนี่ยเราก็ต้องมีแบตเพื่อชาร์จพลังงานไว้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอัญมณีเนี่ยใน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 คุณสมบัติที่พวกเราใช้กันอยู่เนี่ยก็คือมันปลดปล่อยพลังไม่ว่ามันจะเป็นอัญมณีชนิดไหนมันก็จะให้พลังชนิดนั้นออกมาใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันมีปริมาณใหญ่พอหรือมากพอเนี่ยมันก็สามารถใช้ชาร์จพลังได้ แล้วพอมันเก็บพลังไว้ในตัวมันเองมันก็จะปล่อยพลังออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตในบ้านภูเขาเนี่ยมันจะมีอัญมณีเข้ามาเกี่ยวข้องทุกส่วนเลย ดูจากบ้านวัวเนี่ยเริ่มจากถ้ำอัญมณีใช่ไหม ไล่มาเรื่อยๆนะในตัวบ้านก็มีประปายใช่ไหมหลังบ้านก็มีเข้าไปประตู มังกรในสวนก็มีในห้องทองคำก็มีเห็นไหมลงไปใน อุโมงค์ไดโนเสาร์ก็มีอัญมณี แต่ว่าแต่ละชนิดก็แตกต่างตามพื้นที่ตามวิธีการใช้สอย ถ้ำใน ที่ไดโนเสาร์ก็เป็นพวกฟอสซิลไดโนเสาร์เพื่อให้มันกลมกลืน เนี่ยเวลาถ้าอาจารย์ใช้ถ้าอาจารย์ก็จะดูว่าอะไรที่มันกลมกลืนกับ ธีมหรือว่า concept ที่ท่านอาจารย์วางไว้เขาก็จะเลือกใช้แบบนั้น นะครับอันนี้คืออัญมณีที่จำเป็นต้องมีเนี่ยอย่างว่าอัญมณีก็อยู่ตรงนี้ นะอ่ะตรงสโตนเฮนจ์นั่นก็มีนะอันนี้คือคือแหล่งเก็บพลังต้องมี นะ รับมาแล้วต้องเก็บแล้วมันถึงจะปล่อยได้ต่อเนื่อง สองมันจะต้องมีจานหรือมีตัวส่งสัญญาณเพื่อกระจายพลังพวกนี้ไปในที่อื่น ซึ่ง ลักษณะมันก็จะต้องเป็นจุดเด่น ของแต่ละตำแหน่งอย่างเช่นเริ่มต้นเราสร้างเทียนฐานหอฟ้าดิน เป็นตัวรับ center นะ อ่าบัลลังก์ทองคำที่มี ยอดสูงสูงเวลายืนอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นบัลลังก์ทองคำ เนอะไหมเวลายืนอยู่เทียนฐานเราจะเห็นหมดเลยเห็นบัลลังก์ทองคำ เห็นที่นี่นะแล้วก็ที่ปีกจักจั่น เพื่อเชื่อมโยงพลัง ทีนี้ไอ้แต่ละอาคาร tower เนี่ยที่ที่ที่เป็นตัวเชื่อมพลังเนี่ยมันก็จะต้องมีองค์ประกอบของสามประสาน ซึ่งอาจารย์บอกว่าสามประสานเนี่ยใช้เป็นปกติอยู่แล้ว ต้องมีฟ้ามีดินมีคน นะอ่ะบ้านวัวเราก็เดี๋ยวเราไปดูกันเราไปคุยที่นู่นแล้วกันนะไอ้ตรงเนี้ยทำไมต้องทำเป็นพีระมิดนะครับ แล้วข้างในเนี่ยเขาก็จะมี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 ของใช้ที่เป็นตัวแทนของอารยธรรมของบุคคล เขาไม่ได้ทำแบบลอยๆขึ้นมา เนี่ยนี่ก็ทำให้มันเชื่อมโยงรับพลังจากฟ้าลงมาดินมีอยู่แล้วฟ้าดินมีแล้วก็มีคนที่เป็นตัวเชื่อม นะครับอันนี้เขาอยู่ในขั้นตอนการออกแบบอาจารย์จะดูว่าจะทำเป็นอะไรดีเดี๋ยวก็ค่อยๆไล่กันอีกทีหนึ่งแต่ว่า ต้องมี นะเหมือนเทียนฐานใช่ไหมก็จะมีศาลาแล้วก็มีรูปปั้นคน ที่พยายามที่จะปีนขึ้นไป อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบ ฟ้าดินคนเหมือนกัน แต่ละจุดมันก็จะมีต้องมีตัวเชื่อมโยงของพลังซึ่งบางครั้งเราเราเรายังไม่รู้ภาพใหญ่เราก็จะมองภาพออกมาเป็นท่อนๆเราไม่เข้าใจ concept ต้องรอท่านอาจารย์มาชี้แนะแล้วก็ให้เราเห็น นะอันนี้คือตัวอย่างอันนี้คือยังไม่เคยพาใครมาแล้วก็อยากให้พวกเราเห็นว่าเนี่ยสภาพแวดล้อมของภูเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ไม่นานนะครับก็ต้องประมาณใช้เวลาประมาณทักสามเดือนน่าจะเสร็จแล้ว อาจารย์เร่งมากก็จะให้มันทัน มันมีเวลาของมันในการเปิดมิติว่าจะทำช่วงไหนต้องเป็นช่วงไหนทำก่อนก็ไม่ดีทำหลังก็ไม่ดีก็ทำช่วงเวลาที่ดาวมันเรียงกัน แล้วก็เริ่มเปิดฤกษ์นะเหมือนอย่างไอห้องทองคำเราก็ทำวันวันที่ ยังอยู่ในห้วงเวลาที่มันถูกต้องของยุคนะอันนี้ก็จะต้องต้องหลุดไปก็ไม่ได้กลายเป็นยุคเก้าไปก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรมันต้องสร้าง ในเวลาที่ถูกต้องแล้วก็เปิดใช้ในเวลาที่เหมาะสมนะอ่านี้ให้ให้ให้เราลองสังเกตดูก่อนเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ป๋าบอกนะเห็นไหมเรายิ่งขึ้นมาบนนี้มันจะยิ่งสูงมันจะเป็นเนินแล้วมันจะมีที่ราบอยู่ประมาณแค่นี้เอง นะหลังหลังบ้านหลังขาวไปนู่นก็จะไหลต่ำลงไปแล้วนะ ข้างนี้ก็จะต่ำลงไปอีก ในข้างนี้ก็ต่ำลงไป มันเหมือนเนินลูกเล็กๆแล้วเราก็สร้างพีระมิดอยู่บนเนินเพื่อรับแล้วก็ส่งพลังต่อ อ่ะอันนี้เป็นหนึ่งในในสิ่งที่ท่านอาจารย์วางไว้นะคือ ไม่รู้จะบอกไงคือเป็นทั่วไปเราสร้างไว้เนี่ยสร้างทิ้งทิ้งไว้เอง นะแล้วคนไม่เข้าใจคนที่ไม่ได้อินในวิชาไม่ต้องมาลงทุนทำแบบนี้ เพื่อให้มันเชื่อมโยงนะอย่างที่บอกว่าอาจารย์ทำอะไรเนี่ยอาจารย์เขาเขามีความเชื่อมั่นแล้วเขาเข้าใจในศาสตร์ใช่ไหมเขาก็จะออกแบบทุกอย่างมา แล้วก็ค่อยๆเอามาใช้เพียงแต่ว่าเราบางครั้งเรามองไม่ออกว่า อาจารย์ทำอะไร แต่ก็อย่างอยากจะให้เห็นแล้วก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์เขาเขาวางไว้เขาเตรียมไว้ให้เราเนี่ยเขาเขาวางไว้ระยะยาวจริง แล้วเหมือนที่ป๋าบอกนะที่เนี่ยมันเหมือนกับ ประกาศนียบัตรของท่านอาจารย์น่ะ มันคือสิ่งที่ท่านอาจารย์ทำมาทั้งหมดในชีวิตของท่านอาจารย์แล้วก็ เคล็ดต่างๆความรู้ต่างๆที่เอามาใช้ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกรวบรวมมาและอยู่ในบ้านภูเขา ซึ่งที่นี่เนี่ยมันมีชัยภูมิที่ สอดรับกันสามารถทำให้มันเป็นสเกลใหญ่ได้ซึ่งถ้าเรามาปุ๊บมันไม่มีภูเขานี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์ มันไม่มีภูเขาโต๊ะมันก็ไม่ใช่ คือทุกอย่างมันจะต้องลงตัวพอดีเหมือนที่ป๋าชอบแซวว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ ใช่ไหมที่ที่เหมือนกับ มันไม่น่าจะเป็นบางเรื่องบังเอิญได้ เนี่ยอันนี้คือกรณีตัวอย่างที่อยากให้พวกเราเห็นแล้วก็เข้าใจ